ของกระทรวงการคลังเขามีการแถลงข่าว เกี่ยวกับเหตุผลและก็ความจำเป็นเรื่องของ Entertainment Complex หรือว่าสถานบันเทิงครบวงจรนะครับ แล้วผู้ที่แถลงวันนี้เนี่ยมีทั้งคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง คุณศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญ รองเลขาธิการ นายกรัฐมนตรี เป็นการให้รายละเอียดภาพรวมโครงการ Thailand Entertainment Complex มหานครแห่งประสบการณ์ระดับโลก เพื่อคนไทยทุกคนฮะ โดยคุณจุลพันธ์เล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวตลอด สิบห้า ปีของไทย เริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบ ที่ผ่านมาประเทศไทยติดอันดับโลก ประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาโดยตลอด ถึงแม้เป็นช่วงโควิดนักท่องเที่ยวจะหายไปบ้าง แต่ในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ก็ทำสถิติกลับมาติด สิบ อันดับโลกใหม่ได้ แต่ถึงจำนวนนักท่องเที่ยวจะมีมาก แต่รายได้ต่อหัวที่เข้ามาใช้จ่ายในประเทศกลับไม่เพิ่ม เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกับดักการท่องเที่ยวของไทย จึงถึงเวลาแล้วที่ต้องการสร้างโอกาสครั้งใหม่ พัฒนาการท่องเที่ยวที่ทำให้รายได้ต่อหัวนักท่องเที่ยวในประเทศเพิ่มมากขึ้น โดยคุณศึกสิทธิ์ก็บอกนะครับ เพื่อเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยว รัฐบาลเดินหน้าการท่องเที่ยวด้วยการวางเป้าหมายใหม่ๆ กำหนดยุทธศาสตร์ใหม่ที่จะทำการท่องเที่ยวแบบไม่รอฤดูกาล เน้นการท่องเที่ยวที่สร้างขึ้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นแผนงานการดึงอีเวนต์ระดับโลกเข้ามาในไทย อย่าง Formula วัน เอฟ วัน วิจิตรเจ้าพระยามหาสงกรานต์ Splash เอฟ ไอ วี พี Volleyball Women's Nations League การท่องเที่ยวที่เน้นการสร้างคุณค่าอย่างการทำทักก้า Five Must Do in Thailand Health and Wellness Tourism Man-Made Destination อย่างกระเช้าภูกระดึง Cruise Terminal แล้วก็ Entertainment Complex นี่แหละครับ โดย Entertainment Complex เป็นเพียงหนึ่งในกลยุทธ์ที่หลากหลายในหมวดการยกระดับการท่องเที่ยวเท่านั้น แล้วย้ำเลยว่าไม่ใช่แค่โซนบันเทิง แต่เป็นเครื่องมือขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ประเทศตลอดปี ทำให้ประเทศไทยไม่มี low season อีกต่อไป Entertainment Complex เป็น Man-Made Destination ที่จะรวมไว้ตั้งแต่สวนสนุกสวนน้ำพิพิธภัณฑ์ สเตเดียม อเนกประสงค์ในร่ม พื้นที่สีเขียวเพื่อการพักผ่อนของประชาชน พื้นที่ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยและสินค้าโอท็อป โรงแรม ห้า ดาว ศูนย์นวัตกรรมสำหรับสตาร์ทอัพและธุรกิจแห่งอนาคต ห้างสรรพสินค้าครบวงจรและโรงภาพยนตร์ คอนเสิร์ตฮอลล์ระดับ World Class ศูนย์ประชุมพื้นที่จัดนิทรรศการ ร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์ ท่าจอดเรือยอชต์ ท่าเรือสำราญ คาสิโนภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวด ทั้งหมดนี้ผู้ประกอบการไทย เอส เอ็ม อี ไทยจะได้รับประโยชน์ตรงนี้อย่างแน่นอน แล้วคุณศึกสิทธิ์คิดว่านี่คือโอกาสที่ประเทศไทยไม่ควรจะพลาดไป ประเทศไทยไม่ใช่ที่แรก เพราะว่าที่ผ่านมา Entertainment Complex ถูกพูดถึง และเป็นโครงการที่หลายประเทศกำลังมุ่งไป คาดการโอกาสในตลาด Entertainment Complex สูงถึง ห้าสิบสี่ ล้านล้านบาทต่อปี แล้วก็มี